สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออก ครับผลออกวันที่ สิบเจ็ด นะครับวันที่ สิบเจ็ด เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นเนาะจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกเนาะวันที่ สิบเจ็ด นะครับวันที่ สิบเจ็ด ลาวทีวีผลออก สองแปดสองหกแปด นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินก็ได้เต็มๆเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ชุดวินก็แปดสอง แล้วก็ล่างออกหกแปด ตัวที่ผมเน้นให้ไม่มาเนาะมาตัวที่ไม่ได้เน้นใครวิ่งลูดนะครับ <coughs> ก็เน้นในที่ห้าสองเนาะมันออกแปดสองเลขเด่นอีกตัวหนึ่ง นะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับส่วนลาว HD ก็ ผลออก สามเจ็ดหกแปดห้า สามเจ็ดหกแปดห้าสำหรับท่านที่ใช้ชุดวิน ก็ได้ที่หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะนะครับแต่ถ้าว่าใครวินสามตัวก็เข้านะครับ สามหกเจ็ด เลขในนี้มาหมดเลยนะครับ ผิดตัวเดียวก็คือ เลขสอง แปดชุดวินก็เข้า แต่เป็นแปดห้าเนาะไม่แปดสอง มาหมดเลยสี่ตัว ก็ถือว่าชุดวินนะครับวินเข้านะครับสองตัวสามตัว ส่วนวิ่งโลดนะครับวิ่งโลดตัวที่ผมเน้นไม่เข้าเนาะเข้าสามแต่ว่าไม่โลดนะครับวิ่งอย่างเดียวนะครับเลขสาม ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ ออกเก้าหกหก ก็มีเก้ามีหกเนาะ แต่ว่า มันออกเบิ้ลนะครับ เนี่ยผมไม่บอกว่าแล้วนะครับว่าใครจะเล่นเล่นเก้าให้ระวังหกมาจริงๆด้วยนะครับมาทั้งสองตัวเลยทั้งเก้าทั้งหกเลย ก็จับให้ในเก้าหก แต่มันเข้าเบิ้ล ส่วนเลขล่างออกเก้าเจ็ดขยับหนีไปหนึ่งแต้ม ฉะนั้น ก็ ก็เข้าวิ่งโลดนะครับ เลขเก้า ใครเล่นหกด้วยก็ได้ทั้งเก้าทั้งหกเนาะ ครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ จะก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับ วันที่สิบแปด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับก็สามแนวทางเหมือนเดิม นะครับช่วงนี้นี่เคเอผมไม่ค่อยได้ลงให้เนาะเพราะว่าตอนนี้แนวทางมันหลุดอยู่นะครับเดี๋ยวผมปรับสูตร ก่อนนะครับถึงจะลงให้นะครับสำหรับแนวทางที่เคเอเนาะนะครับ ส่วนใหญ่มันเข้าหลักร้อยหลักร้อยตลอดนะครับผมก็เดี๋ยวผมปรับสูตรแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ สองสามวันนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวี ชุดวินนะครับ ห้าแปดสองสามหนึ่ง ห้าแปด สองสามหนึ่ง นะครับชุดวิน ห้าแปดสองสามหนึ่ง ส่วนเลขเด่นผมให้ที่ห้ากับแปด นะครับเลขเด่นห้ากับแปด ผมเน้นในที่เลขแปดแล้วกันเนาะนะครับก็จับไล่เลยนะครับ จะเล่นเลขเด่นมาด้วยกันก็ได้ห้าแปด นะครับแต่ผมจะจับไปสามชุดนะครับ มีแปดสอง แปดสาม แปดหนึ่ง จะจับไปที่ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสอง แปดหนึ่งกับแปดสองนะครับที่ สามตัวที่จับใหม่หรือท่านจะจับเพิ่มเติมตัวก็ได้เก้าแปดสามนะครับ ที่ชอบมากที่สุดผมชอบชุดนี้นะครับ มันจะออกตัวเดิมไหมแปดสอง ถ้าแปดสองไม่ออกตัวเดิมก็ มันออกไปแล้วอ่ะเนาะ ดังนั้นผมเน้นในชุดนี้แล้วกันเนาะแปดหนึ่งกับแปดสาม กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ ชุดบินนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดแปดสอง จะเข้าไหมเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสามห้านะครับ เลขเด่นผมให้ที่เก้ากับศูนย์ เก้าแปด เก้าสาม เก้าห้า สามตัวผมจับให้ที่เจ็ดเก้าสาม นะครับเจ็ดเก้าสาม แล้วก็เจ็ดเก้าห้า นะครับ ชุดหน้าเล่นที่สุดก็คือสองชุดนี้เนาะผมเน้นในที่ เก้าห้าแล้วกันนะครับ เน้นในที่เลขเก้า กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน สามสี่ เก้าห้าหก เลขเด่นได้สามกับสี่ เลขเด่นสามกับสี่ จะไปที่สามห้า สี่ห้า แล้วก็สี่เก้า สามเก้า ลาวสตาร์จะไปสี่ชุดนะครับ ชุดสามตัวจับไม่ที่ ห้าสามเก้า ห้าสามหกนะครับ ตัวที่ผมกันกันสามหกไว้นะครับ เน้นในที่สามเก้าก็ ก็ระวังสามหกนะครับ ระวังสามหก เน้นในวันนี้ผมเน้นในที่เลขสามนะครับ ก็ระวังสามหกด้วยนะครับสามเก้า ผมเน้นให้เลขเก้าก็ระวังเลขหกนะครับ เก้าระวังเลขหก เลขหกผมเน้นให้ที่หกห้าก็ระวัง หกห้านะครับให้เก้าห้าระวังหกห้า ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่สิบแปดนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ